สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องจำนวนและลักษณะโครโมโซมของมนุษย์ ดิฉันเด็กหญิงนิตยาเกตแก้ว
กับผมนายธัญกร นรตะ
มนุษย์มีจำนวนโครโมโซม 46 แท่ง จัดเป็นคู่ 23 คู่ โดยคู่ที่ 1 ถึง 22 จะมีรูปร่างและขนาดเท่ากันทั้งในเพศชายและเพศหญิงเรียกว่าออโตโซม
ส่วนในคู่ที่ 23 จะเรียกว่าโครโมโซมเพศ ในเพศชายจะมีโครโมโซม2แท่ง มีขนาดไม่เท่ากัน แท่งที่มีขนาดใหญ่กว่าจะเรียกว่าโครโมโซม X ส่วนแท่งที่มีขนาดเล็กกว่าจะเรียกว่าโครโมโซม Y และส่วนในเพศหญิงโครโมโซมทั้งสองแท่งจะมีขนาดเท่ากันคือโครโมโซม X ทั้งคู่
เรียบร้อยนะคะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงจันทิมารักดี
ฉันชื่อเด็กหญิงจันทคม
กับผมชื่อชายรัตนนะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอจำนวนโครโมโซมของมนุษย์
โครโมโซมคือตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของเซลล์
โดยโครโมโซมปกติของมนุษย์เราจะมีอยู่ 23 คู่หรือ 46 แท่ง แบ่งเป็นโครโมโซมร่างกาย 22 คู่และอีก 1 คู่โครโมโซมเพศ
โดยโครโมโซมจะได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ โดยลูกจะได้รับการถ่ายทอด โดยลูกจะได้รับโครโมโซมมาจากครอบครัวของพ่อ และได้รับโครโมโซมจากครอบครัวของแม่ ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
โครโมโซมมี 22 แท่ง มี 44 คู่ ทำหน้าที่กำเนิดลักษณะทางกายภาพ
โครโมโซมเพศ มีหนึ่งคู่สองแท่งทำหน้าที่ กำหนดลักษณะ ทางเพศ
ทารกเพศหญิงมีโครโมโซมเป็น XX ทารกเพศชายมีโครโมโซมเป็น XY
โครโมโซมหนึ่งคู่ได้จากแม่หนึ่งเส้นได้จากพ่อหนึ่งเส้น
ถ้าหากทารกมีโครโมโซมขาดหรือเกินมาหนึ่งแท่ง หรือแค่บางส่วนก็อาจจะทำให้ทารกผิดปกติ ด้านร่างกายและสติปัญญาได้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอจำนวนและลักษณะโครโมโซมของมนุษย์ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ ดิฉันเด็กหญิงพิมธาราสัญจร
ผมเด็กชายจักรีเที่ยวผู้ยาบ้าน
ผมเด็กชายพงศกรเจริญ
โครโมโซมคือตัวถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเซลล์ และการแบ่งเซลล์ที่มีอยู่หลากหลายล้าน
หรือ46แท่ง
เซลล์ของมนุษย์ของเรา โดยปกติ โครโมโซม ปกติของมนุษย์เราจะเกิด ขึ้น26เอ้ย23แท่ง
หรือ46แท่งแบ่ง เป็นโครโมโซมร่างกาย22คู่และอีกหนึ่งคู่แบ่งเป็นโครโมโซมเพศ
วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ